สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วก่อนที่เราจะไปเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วแล้วก็มาเที่ยวร้านกาแฟนะครับ Water Frame กาแฟน้ำตกของพี่อาแปะนะครับทีนี้เราก็เมื่อกี้เราก็ได้เข้าไปชมบรรยากาศแล้วก็ได้ไปดูหลายอย่างได้ไปกินได้ไปชิมแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วนะครับซึ่งน้ำตกห้วยแก้วก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ22 กิโลนะครับ น้ำตกห้วยแก้วก็อยู่ในตำบลดอยหางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ งั้นก็ตามมาเลยนะครับ
เล่นน้ำได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับชั้นที่3นี่เล่นได้ ตอนนี้ก็คือเราจะเข้าสู่ เส้นทางธรรมชาติ ฉะนั้นเวลาเขามาเที่ยวบางคนเขาก็จะ อันนี้คือถนน หนักนะครับ
ชั้น3นี่ลำบากกว่าใครเพื่อน
ใช่ครับ
อันนี้น้ำตกชั้นแรกเหรอ
ชั้นแรก ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกชั้นแรก
แมงเยอะมาก
ชั้นแรกเนี่ยก็จะไม่ค่อย
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
สวยเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ชั้นที่1นะครับที่น้องเต้ยเห็นอยู่
อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่1 น้ำตกห้วยแก้วชั้นที่1นะครับ
ครับ ใช่ครับผมเคยไปนั่งอยู่ตรงนู้นแล้วก็ถ่ายแต่ก่อนมันมีสะพานไม้ไผ่ด้วยตัวเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่มีสะพานไม้ไผ่แล้วเหรอ
คือตอนนี้มาพออาจจะมีน้ำป่าไหลหลากแล้วมันหายไปแล้วก็ไม่มีใครมาสร้างแล้วก็ตอนนั้นมันมีบันไดให้เดินลงไปครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มี
เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปต่อชั้นที่2นะฮะอันนี้เป็นชั้นแรก
ครับต่อไปก็ชั้นที่สองนะครับ
อันนี้เราเดินขึ้นมาชั้นที่2แล้วค่อนข้างสวยนะฮะ
พอขึ้นมาชั้นที่สองเราก็เริ่ม จะสวยแล้วนะครับ
เออสวยมากชั้นนี้สวยหน่อย
ค่อย สะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะน้ำตกตรงนี้นะครับ
อ๋ออันนี้คือ
คือจะเดินลงไปลำบากครับ เรื่องของเรื่องคือจะเดินลงไปลำบาก
เอาถ่ายรูปได้อย่างเดียว
ดูได้อย่างเดียว
อ๋อ
หรือบางคนก็เดินลงไปแต่ว่า ถ้าจะเล่นน้ำเลยมันก็ ไม่เหมาะครับเพราะมันอันนี้เกินไป มันมีกลิ่นไม้เกินไป
อ๋อ
พอมาถึงชั้นที่สามเราจะขึ้นไป ชั้นที่สามอีกทีหนึ่งครับ
เอออันชั้นที่สวยเนาะชั้นที่2เนาะ
อันนี้ชั้นที่สองครับ
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่น้ำจะเยอะกว่านี้ไหม
ถ้าเป็นน้ำฝนนี่น้ำจะเยอะครับ
อ๋อ
หน้าฝนนี่น้ำจะเยอะแล้วก็อาจจะมีน้ำป่าฉะนั้นหน้าฝนก็ถ้าเวลาเรามาคนเดียวเราต้อง save ตัวเองระมัดระวังตัวเองด้วยครับเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วน้ำป่าไหลหลากบางทีเราไม่รู้ว่าเพราะน้ำฝนอยู่ ต้นน้ำฝนตกแต่ว่าตรงนี้เราไม่ตกแล้วก็พอน้ำป่ามันไหลมันท่วมมันก็
อ๋อ
เราก็จะทำตัวลำบากครับ
อันตรายเนี่ยเนาะ น้องเต้ยกำลังเดินขึ้นไปน้ำตกชั้นที่3นะฮะเห็นว่าทางชันมากเลย
ชั้นที่สองก็จะมีของหมู่บ้านอาคา พอหมู่บ้านอาคาเราจะไปจอดแล้วก็เราสามารถเดินข้ามมาแล้วก็จะมาเจอที่น้ำตกชั้นที่3เลยครับไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องเดินขึ้น
เดินขึ้นแต่ว่าเป็นทางตรงแล้วก็เป็นป่าเดินป่าเข้ามามันเป็นทางเดิน
อ๋อ หน้าฝนนี่น่าจะอันตรายเนาะ
หน้าฝนนี่ลำบากครับเพราะฝนตกแล้วเนี่ยจะขึ้นลำบาก มันจะทำให้ลื่นได้ ขณะนี้ครับก็เราก็มา
ตอนนี้เรา ถึงชั้นที่3แล้วใช่ไหม
ถึงมาที่จุด ชั้นที่3ชั้นที่3ก็จะมีสะพาน ไม้ไผ่ ให้เราข้ามแล้วก็ให้เราถ่ายรูปแล้วก็ให้เรา สามารถเล่นน้ำได้ครับ
เราเดินมาจนถึงชั้นที่3กันแล้วนะฮะ บอกว่าเหนื่อยมาก ไม่มีคนเลยน้องเต้ยนั่งพักอยู่ น้ำตกสูงกี่เมตรอ่ะรู้ไหม
อันนี้ น่าจะประมาณ50 เมตรครับ
50 เมตร
ครับ พ่อว่าประมาณ50 คือ ความสูงเนี่ยถึงเท่าน้ำตกห้วยแก้วไอ้น้ำตกขุนกรไม่ได้แต่ว่าความสวยงามมันจะสวยกว่าน้ำตกขุนกร
สวยกว่าเนาะ
เพราะว่า น้ำตกขุนกร มันมีแค่ชั้นเดียวแล้วก็ความสูงประมาณ70 เมตร
ครับ
อันนั้นพอจะนับว่าน้ำตกห้วยแก้วเนี่ยก็สูงอยู่ประมาณ50 เมตรลงมาแต่ว่าจะมี3ชั้นที่เราเดินขึ้นมาแต่ละชั้นถนนก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงน้ำตกห้วยแก้วที่ชั้นสูงสุดแล้วคือชั้น3นะฮะบอกว่าสวยมากในด้านน้ำตกที่เชียงรายที่ผมไปเที่ยวมา2ที่เนี่ยผมว่าที่นี่น่าจะสวยสุดแล้วใน2ที่นะฮะแต่ทางเดินขึ้นมานี่ชันมาก น้ำเย็นไหมพี่เต้ย
เย็นมากเลยครับน้ำ
อันนี้หาดทรายใช่ไหมเนี่ย
อันนี้หาดทราย
อุ้ยทรายทราย
หาดทรายสวยงามเลยครับ
ทรายทราย
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ครับตอนนี้เรายืนอยู่กันที่บริเวณน้ำตกห้วยแก้วนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเป็นอีกน้ำตกหนึ่งที่สวยงามมาก มันสูงนะจริงแล้วมันสูงมากเห็นไหมฮะมันสูงแล้วก็ตกลงมา มันจะไหลไปรวมกับแม่น้ำแม่กกแม่น้ำกกนะฮะก่อนจะออกสู่แม่น้ำโขงแล้วก็ออกสู่ทะเลนี่จะเป็นแม่น้ำลำธารสายเล็กๆเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำกกอีกที่หนึ่งไม่ค่อยมีคนหรอก เดินมาเดินป่าแบบ adventure แล้วก็ผจญภัยมากนะฮะเหนื่อยหน่อย <laughs> บอกว่าเหนื่อยเพราะทางมันชันมาก นะ ก็มีความสุขดีเรามากับไกด์ท้องถิ่นเราน้องเต้ยที่พาเรามาเที่ยวนะฮะตอนนี้น้องเต้ยก็เดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโออัด TikTok อยู่แต่เราก็มาสัมผัสกับน้ำลองสัมผัสน้ำดูไหมว่า น้ำจะเย็นมากไหมนะฮะ โอ้น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากเลยอะ น่ามาก่อไฟแล้วก็ใช้ชีวิตแบบแคมปิ้งเนาะมา drip กาแฟอย่างเงี้ยเนาะตรงเนี้ยนะ แต่ว่าถามว่า จะเล่นน้ำไหมตอนนี้มันยังปลายฤดูหนาวอยู่มันก็ยังไม่เหมาะนะฮะต้องถ้าจะเล่นจริงก็ต้องช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาช่วงหน้าร้อนเหมาะสำหรับการมาเล่นน้ำมากกว่าหน้านี้อันนี้มันเย็นอาจจะเป็นตะคริวได้แต่น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะผมว่าก็สวย <laughs> ประทับใจแล้วมีความสุขมากไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดเชียงรายจะมีที่เที่ยวเยอะมาก ยิ่งออกเดินทางยิ่งเที่ยวยิ่งเจอที่เที่ยวใหม่ๆแล้วก็สวยงามนะครับ เป็นไงบ้างทางชันไหม
โอ้ยอันนี้ชิวๆสำหรับเด็กด้วยอย่างผมครับ ง่ายมาก
<laughs> ชิวๆ
เดินได้สบายมาก
ตรงนี้จะชันสุดแล้วและอันตรายมากถ้าหน้าฝนนี่คือไม่แนะนำเลยนะฮะ
หน้าฝนนี่ไม่แนะนำให้ขึ้นชั้น3ก็ถ้าจะขึ้นดูชั้น3ก็คือเข้าไปทางหมู่บ้านชุมชนของพี่น้องอาคาแล้วก็เดินตรงมาก็จะยิงมาที่ชั้น3พอดีครับ
อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
ครับ
ยำวุ้นเส้นเหรอ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหม
ไม่มีอะไรกินแล้วค่ะตอนนี้
มาก
เป็นไงคะพี่ข้างบน
โอ้เหนื่อยมากแต่สวยอยู่แต่ว่าเดินเนาะ
มันชันค่ะ
ใช่ค่ะ
มันชัน
ใช่ค่ะมัน
ทางก็จะประมาณนั้น
คนที่ไม่แข็งแรงพี่ว่า
ใช่ค่ะ
กิ้งตกเลยนะตายเลยนะมันชันมากนะ
ใช่ค่ะมันชันทางมันแคบค่ะ
เคยมีแบบมีคนตายบ้างไหมบนน้ำตก
ใช่ค่ะ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะพี่ เขาแบบถ้าไม่ไหวก็ค่อยเดินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไหวอยู่
แล้วหนูขึ้นมาบ่อยยังนะขึ้นบ่อยไหม
สองรอบ
สองรอบไม่ไหวเหมือนกัน
เพราะว่าหนูอยู่ร้านกาแฟหนูแบบไม่มีเวลาขึ้นไป
ไม่มีเวลาค่ะ
อ๋อ
ก่อนเนี่ยเขาเอาเข้ามาใส่ตรงนี้แล้วก็ ที่เหมือนกับมากินนั่นเอง
อ๋อไอ้ครกตำข้าวใช่ไหม
ครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเมื่อถึงฤดูกาลเทศกาลหรือปีใหม่เนี่ยเขาก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้คือตามข้าวปลุก
อ่า ตำข้าวปุก
ตามข้าวปลุกแล้วก็ผสมกับงาดำ
ครับอ๋องามอนอ่ะนะ
เพื่อให้ ครับงามองคือเพื่อให้ความหอมแต่ถ้าไม่มีงาดำเนี่ยมันขาวจั๊วมันก็ดูไม่ค่อยน่ากิน
อ๋อ
ก็เลยเขาก็เลยต้องใช้งาดำแล้วก็หนึ่งงาดำก็คือจะไม่ติดในตะกร้า
สีดำ ใส่เกลือด้วยไหม
ใส่เกลือนิดนึงครับผสมกับงาดำด้วยเพราะงาดำนี่คือต้องไปคั่วก่อน
อืม อื ม อ๋อกล้วยมันสุกเหรอ
แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็มาตำให้ละเอียดแล้วก็มาใส่
อืม
เวลาเขาตำข้าวเสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาใส่ตรงนั้นแล้วก็เพื่อไม่ให้ติด ไอเขาเรียกว่าตะกร้า ที่เขาทำจากไม้ไผ่ อาสารแล้วก็เอามาทำเป็นข้าวปลุกนะครับ
อืม
นี่คือกาแฟ
กาแฟนี่ นี่กาแฟมาตำเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นสาธิตของการ
ตำเนาะ
คั่ว มาบวก <laughs> เอาใช้นี่บวกเอาละเอียด
บดกาแฟ
บวกกาแฟด้วยใช้ไม้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาตามข้าวปลูกก็เขาจะใช้ตัวเนี้ยตามครับแบบเนี้ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากสมัยก่อนแล้วก็เนี้ย แล้วบ้านไหนที่มีแบบนี้ก็คือทุกบ้านที่เขาในละแวกนะเขาก็จะไป ต่อคิวแล้วก็ไปตาม เวลาเทศกาลหรือปีใหม่แต่ว่าหลังๆนี้ก็ ประเพณีของชนเผ่าก็เริ่ม
หายไปแล้ว
หายการตามเวลาเพราะว่าบางคนก็หนึ่ง ที่หายไปหนึ่งบางคนคนเฒ่าคนแก่
ตายไป
เริ่มหมดลมหายใจ แล้วก็คนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้ประเพณี เวลาทำพิธีนู่นพิธีนี่แล้วก็เกิดความกลัวว่าถ้าเราทำผิดนิดหนึ่งมันก็อาจจะเกิด ผลร้ายต่อตัวเองกับครอบครัวเลยเขาก็เลยเอาแบบง่ายๆก็บางคนก็ไปนับถือศาสนาคริสต์บางคนก็ไปนับถือศาสนาจีนที่เขานับถือกันแล้วก็บางคนก็ไปนับถือศาสนาพุทธแล้วแต่ความเชื่อแล้วก็แล้วแต่ความชอบของตัวเอง
ครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วนะฮะแล้วก็ร้านกาแฟที่มีชื่อว่าชื่ออะไรนะเต้ย
Water Flame
Waterfall Coffee นะฮะตรงว่าผมประทับใจมากก็คือได้หนังสือมาเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่ตามหามานานเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นปรัชญา The Little Prince เจ้าชายน้อยเคยอ่านเป็นวรรณกรรมที่แปลเป็นไทยแต่วันนี้เนี่ย เจอวางอยู่ตรงนั้นเด่นขึ้นมาเลยเหมือนหนังสือเรียกร้องหาเรานะฮะได้หนังสือไปเล่มหนึ่ง แล้ว ที่ชอบมากคือ แล้วแต่เราจะให้คือว่าไม่มีกำหนดไม่มีราคาคือแล้วแต่จะให้อย่างเงี้ย เลยรู้สึกมีความสุขมากหนังสือที่ชอบนะครับถ้ามาเชียงรายแนะนำ อยากจะหาน้ำตกสวยๆก็น้ำตกห้วยแก้วนะครับแล้วก็ร้านกาแฟตรงนี้ที่อยู่บริเวณเชิงน้ำตกวันนี้ก็ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ
เวลาเราไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวธรรมชาติ เราได้เห็นแบบนี้เราทำให้เรา หายเหนื่อยหายชื่นใจดีกว่าเราไปอยู่ในห้างในตากแอร์ เราเอาใช้ธรรมชาติวิถีชีวิตธรรมชาติเราเป็นบ้านๆเราเป็นเด็กบ้านๆไม่ชอบเดินห้างชอบเดินป่า หายเหนื่อยหรือยังครับ